ครับแนะนำวิธีที่เราจะดึงสารอาหารหรือเราเรียกว่าปุ๋ยสุดยอดของตัวเปลือกไข่แล้วกันนะครับ
ต้นประดู่เทพายางนาสาทรต้นพยุงอินทนินไม้แดงจำปาทองมะค่าโมมะค่าแต้จามจุรีต้นสำโรงต้นเต็ง
ผมเชื่อว่าหลายๆบ้าน หลายๆ ครัวเรือนจะต้องมีเปลือกไข่แน่นอนนะครับ แล้วหลายๆคนก็เคยเอา
กะควายต้นพยอม
นำเปลือกไข่เนี่ยไปบี้
มะฮอกกานีกันเกลา
นะครับแล้วก็ไปโรยที่ต้นไม้
ต้นสักต้นตะเคียน
ทำได้ไหมทำได้ครับ
ต้นขี้เหล็กต้นมหาด
แต่ข้อสำคัญก็คือมันต้องใช้เวลานานเป็นปีหรือ 2 ปี
ต้นสะแบงนนสิป่ามาปลูกป่ากันเถอะพี่น้อง อยากชวนทุกคนมาปลูกป่าเพิ่มออกซิเจนให้โลกาต้นไม้นั้นมันมีมูลค่า
กว่าสารสำคัญจากเปลือกไข่จะย่อยสลายแล้วเอาไปใช้ได้แต่วันนี้ เราจะมาทำการดึงสารสำคัญที่เปลือกไข่ภายใน
ประโยชน์มากมายต่างนานาอยากชวนทุกคนมาปลูกป่าเพิ่มออกซิเจนให้โลกาต้นไม้นั้นมันมีมูลค่ามีประโยชน์มากมายต่างนานา
หนึ่งคืนเนี่ย สามารถที่จะ ดึง สาร สำคัญออกมาจากเปลือกไข่ได้เลยนะครับ วิธีการก็คือ นำไข่เปลือกไข่ที่เรามีอยู่ไปตากให้แห้งนะครับ จากนั้นเราก็นำเปลือกไข่มาบี้
มาพวกเราทั้งหลายทั้งหญิงทั้งชายมาร่วมกันปลูกป่าต้นไม้ในโลกน้อยลงทุกเวลาหากไม่ช่วยกันรักษาไม่นานคงวอดวายปลูกคนละต้นสองต้นสามต้นปลูกกันหลายๆคนรวมกันก็เป็นป่า
นะครับ แล้วก็ทุบๆนะฮะ ถ้ามีครกตำก็ตำครับมีเครื่องปั่นยิ่งดีครับผมใช้เครื่องปั่น ส่วนหนึ่งผมจะบี้แบบนี้ เป็นไข่เป็ดไข่ไก่ไข่ห่านไข่นกกระจอกเทศได้หมดครับแต่ส่วนใหญ่ผมเชื่อว่าหลายๆบ้านมีไข่ไก่นะครับ
อาศัยของสัตว์นานา มนุษย์นั่นหนาก็ได้พึ่งพาเช่น มากันเถอะ มากันเร็ว
แล้วก็ไม่ต้องทิ้งครับ
มาจอยกันคนละไม้คนละมือปลูกอะไรบ้างนะหรือเดี๋ยวจะบอกเดี๋ยวจะเล่าเดี๋ยวจะเล่าให้ได้ฟัง
จากนั้นเราก็จะนำ เปลือกไข่ที่เราได้ ใส่ในขวดโหลครับ ถ้าจะทำให้ดีอีกหน่อยก็คือผมจะใช้เป็นเครื่องบด
ต้นประดู่เทพายางนาสาทรต้นพยุงอินทนินไม้แดงจะปาทองมะค่าโมมะค่าแต้จามจุรีต้นสำโรงต้นเต็งต้นกระบก
นี่คือเปลือกไข่นะครับ บดออกมาเป็นแบบนี้เลย ทำให้ตัว
ควายต้นพยอม
น้ำส้มเนี่ยเข้าไป
มะฮอกกานีกันเกลา
ได้เยอะขึ้นนะครับ
ต้นตะเคียน
แล้วก็จะดึงสารสำคัญออกมาได้เยอะ
ต้น ต้นมหา
ได้มากขึ้น
ต้นสะแบงโนสิป่ามาปลูกป่ากันเถอะพี่น้อง
ประมาณนี้ จากนั้นเราก็จะนำ น้ำส้มควันไม้ใส่เข้าไปครับ เทไปเลยฮะ เทแบบนี้เลย เทให้ท่วม จะสังเกตว่าตอนนี้น้ำส้มควันไม้กับเปลือกไข่เนี่ยทำปฏิกิริยา
อยากชวนทุกคนมาปลูกป่าเพิ่มออกซิเจนให้โลกาต้นไม้นั้นมันมีมูลค่ามีประโยชน์มากมายต่างๆนานาอยากชวนทุกคนมาปลูกป่า
กันอยู่นะฮะ ถ้าเราใช้น้ำส้มสายชูเราจะได้แค่แร่ธาตุอาหารจากเปลือกไข่เท่านั้นนะครับถ้าเกิดเราใช้น้ำส้มควันไม้เนี่ยจะมีแร่ธาตุต่างๆเช่นกรดอะซิติกจากธรรมชาติฟอสฟอรัสแมกนีเซียมโซเดียมสังกะสีเหล็ก
ออกซิเจนให้โลกาต้นไม้นั้นมันมีมูลค่ามีประโยชน์มากมายต่างๆนานา
โพแทสเซียม ธาตุอาหารเหล่านี้ครับ มีประโยชน์ต่อพืชทั้งสิ้นเลยนะครับ เลือกใช้น้ำส้มควันไม้จะได้ประโยชน์มากกว่า เราแช่ไว้1คืน เช้ามาเราสามารถที่จะกรองนะครับแล้วก็นำไป
พวกเราทั้งหลายทั้งหญิงทั้งชายมาร่วมกันปลูกป่าต้นไม้ในโลกน้อยลงทุกเวลาหากไม่ช่วยกันรักษาไม่นานวอดวายช่วยกันปลูกคนละต้น
ใช้ได้เลยนะครับโดยใช้อัตราส่วน1 ต่อ 100 นะครับก็ฝากไว้เป็นไอเดียครับ